ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้จะพามาชมที่ดินราคาถูกๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่บริเวณ บ้านบุนะครับตำบลบ้านวัง อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ จะพามาดูที่ดิน2แปลงนะครับอยู่ติดกันนะครับเนื้อที่แปลงละ3ไร่กับอีก25ตารางวานะครับ ทั้ง2แปลงมีเนื้อที่เท่ากันนะครับ อยู่ห่างจากหมู่บ้านนะครับมาประมาณ300เมตรนะครับไฟฟ้าประปา อยู่ห่างจากตำแหน่งแปลงที่ดินของเรานะครับห่างจากจุดนี้ไปประมาณ300เมตรนะครับ จะมีถนนสาธารณะเป็นถนนดินนะครับ ไปจนถึงหมู่บ้านนะครับบ้านบุนะครับ สามารถเข้าออกได้2ช่องทางนะครับบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังทีละแปลงนะครับ แปลงที่1นะครับ จะมีแนวเขตนะครับเริ่มต้นจากจุดนี้นะครับ ตรงไปนะครับจนถึง แนว ป่าลำพันธ์นะครับแปลงนี้นะครับเจ้าของที่ดินไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ ปกติแล้วบริเวณนี้จะทำนาข้าวได้นะครับ ปีนี้ไม่ได้ทำนานะครับเนื่องจากต้องการขาย เนื้อที่3ไร่กับอีก25ตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ต้องการขายแปลงละ 270,000 บาทนะครับเฉลี่ยจะตกไร่ละ 90,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ สามารถ เลือกซื้อได้นะครับเลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งได้นะครับหรือจะเอาทั้ง2แปลงก็ได้นะครับ ราคานี้งดต่อรองนะครับไร่ละ 90,000 บาท3ไร่25ตารางวานะครับ เฉลี่ยแล้วนะครับจะตกยกแปลงนะครับ แปลงละ 270,000 บาทนะครับจะได้ที่ดิน3ไร่25ตารางวานะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ จะอยู่บริเวณหัวมุมนะครับจะมีถนนสาธารณะ2ด้านนะครับ จะเป็นถนนนะครับยาวตามแนวต้นไม้นะครับ ของเราจะมา บริเวณหัวมุมบริเวณนี้นะครับ แปลงนี้นะครับจะมีหน้ากว้างนะครับติดถนนอยู่ที่32เมตรนะครับ หลักโฉนดนะครับจะมาอยู่บริเวณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ยาวตรงไปเลยนะครับ ประมาณ110เมตรนะครับบริเวณนี้ ปกติแล้วจะใช้ทำนาได้นะครับ ปีนี้เจ้าของที่ดินไม่ได้ทำนะครับ มาเกลี่ยเกลี่ยมาปรับปรุงนะครับ เพิ่มเติมนะครับจะสวยงามมากนะครับแปลงนี้ สำหรับดินนะครับ บริเวณตรงกลางนะครับ จะเป็นดินเค็มนะครับ ดินเค็มก็จะมีเนื้อที่ประมาณ แปลงละ1 ไร่นะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ด้านนี้ก็อีก1แปลงนะครับ สำหรับแปลงที่2นะครับ แปลงที่2จะมีเนื้อที่เท่ากันนะครับ3 ไร่กับอีก25 ตารางวา แปลงที่2นะครับ ยาวตรงไปจนถึงแปลงนานะครับ ถึงแนวคันนาเลยนะครับ แปลงที่2บริเวณนี้นะครับจะมีหน้ากว้างนะครับอยู่ที่80 เมตรเลยนะครับ ยาวตามถนนไปเลยนะครับ ด้านนี้จะเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะครับ บ้านบุนะครับตำบลบ้านวัง อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ บริเวณนี้จะมี2แปลงนะครับ นี่นะครับหลักโฉนดจะอยู่บริเวณ แนวต้นไม้นะครับแนวต้นไม้แนวคันนาบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับจะให้ดูหลักโฉนดนะครับ อยู่ตรงกับแนวคันนาแนวต้นไม้บริเวณนี้เลยนะครับ คั่นไว้ระหว่างแปลงที่1กับแปลงที่2นะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แปลงที่2นะครับแปลงนี้จะมีหน้ากว้างอยู่ที่80 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชม อีกด้านหนึ่งนะครับ ที่ดินของเราจะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับทั้ง2แปลง พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล193 เมตรนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับแปลงนี้นะครับขายถูกๆนะครับ ผู้ซื้อ มาปรับปรุงเองนะครับมาปรับปรุงมาตกแต่ง มากั้นแนวคันนาแนวเขตเองนะครับหลักโฉนดอยู่นะครับ ด้านนี้จะอยู่ติดกับ นาข้าวบริเวณนี้เลยนะครับ ดินลักษณะเดียวกันนะครับแปลงข้างเคียงปลูกข้าวได้นะครับของเรา เจ้าของที่ดินต้องการขายนะครับ ปีนี้จึงไม่ได้ทำนานะครับ ฝั่งตรงกันข้ามนะครับก็เป็นดินเค็มลักษณะเดียวกันนะครับ สามารถทำนาข้าวได้นะครับเป็นนาข้าวหอมมะลิ ไฟฟ้าประปานะครับห่างจากนี้300 เมตรนะครับ เข้าได้2เส้นทางนะครับทางบ้านบุก็ได้นะครับหรือจะมาทาง บ้านโคกสะอาดก็ได้นะครับนี่นะครับ จุดสิ้นสุดจะอยู่บริเวณหลักโฉนดบริเวณนี้นะครับ ยาวตรงไปเลยนะครับยาวโค้งตามแนวคันนาเลยนะครับ อยู่ห่างจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับเส้น โนนไทยนะครับหนองสวงโนนไทยนะครับมาประมาณ1 กิโลเมตรนะครับทางหลวงชนบทหมายเลข2068แปลงนี้นะครับอยู่ห่างจากอบต.นะครับห่างจาก อนามัยบ้านวังนะครับมาประมาณ 2.8 กิโลเมตรนะครับ ลักษณะเด่นของแปลงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะอยู่ใกล้กับวงเวียนหนองสวงนะครับ จะมีโรงเรียนหนองสวงนะครับมีตลาดนะครับมีเซเว่นนะครับ อยู่บริเวณวงเวียนเลยนะครับห่างจากแปลงที่ดินของเราไปประมาณ3 กิโลครึ่งนะครับ วงเวียนหนองสวงนะครับของอำเภอขามทะเลสอนะครับ นี่นะครับ ของเราจะอยู่จุดนี้นะครับ แปลงนี้หน้ากว้าง80 เมตรเลยนะครับหลักโฉนดอยู่บริเวณนี้ ยาวตรงไปนะครับจนถึงหลักโฉนดนะครับบริเวณแนวคันนาเมื่อสักครู่นี้นะครับ80 เมตรเลยนะครับสำหรับแปลงนี้ เนื้อที่เท่ากันนะครับ3 ไร่กับอีก25 ตารางวา เลือกซื้อแปลงใดแปลงหนึ่งได้นะครับ นาข้าวนะครับที่อยู่ติดกัน ทำนาข้าวได้นะครับ ต้องมาเกรดเกลี่ยมาปรับปรุงนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ มาเกรดนะครับทำเป็นผืนนาสวยๆนะครับช่วงหน้าแล้งได้เลยนะครับ เป็นที่ของชาวบ้านนะครับ ไม่มีงบประมาณในการพัฒนาปรับปรุงนะครับต้องการขายถูกๆนะครับไร่ละ 90,000 บาท แปลงละ3 ไร่ 25 ตารางวานะครับ ขายยกแปลงนะครับแปลงละ 270,000 บาทแค่นั้นเองนะครับ ราคานี้งดต่อรองนะครับท่านใดสนใจ สามารถทักไลน์เข้ามาขอดูโฉนดนะครับขอพิกัดนะครับดูตำแหน่งแปลงที่ดินของเราได้ ดูภาพมุมสูงของเราประกอบได้นะครับ นี่นะครับ ชาวบ้านกำลังมาทำนานะครับ มาปักดำนะครับข้าวนะครับ รถยนต์เข้าออกได้นะครับ ดินก็จะมีลักษณะ เป็นดินปนทรายนะครับ จะเป็นดินเค็มประมาณ1 ไร่นะครับ มาปรับปรุงมาแก้ไขได้นะครับบริเวณนี้ เกลี่ยให้สวยงามนะครับได้เลยนะครับ อยู่ห่างจาก ถนนมิตรภาพนะครับบริเวณ โรงพยาบาลเทพรัตน์นครราชสีมานะครับมาประมาณ 28 กิโลเมตรนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับแปลงของเรานะครับท่านใดที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร ที่ดินของเรานะครับจะอยู่ ก่อนถึงเดอะมอลล์โคราชนะครับประมาณ40 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ประมาณ245 กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่เดินทางมาจากตัวเมืองโคราชนะครับ มาทางอำเภอโนนไทยนะครับแปลงของเราก็จะอยู่ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอโนนไทยนะครับมาประมาณ22 กิโลเมตรนะครับ โฉนดที่ดินทั้งสองแปลงนะครับ โฉนดเลขที่21035นะครับแปลงหนึ่ง เนื้อที่3ไร่กับอีก25ตารางวา อีกแปลงหนึ่งนะครับจะเป็นโฉนดที่ดินเลขที่71075นะครับ ดูพิกัดในดาวเทียมตามเลขโฉนดนะครับที่ให้ไว้ได้เลยนะครับ แปลงนี้ต้องมาปรับปรุงนะครับมาปรับปรุงมาพัฒนาเอานะครับ ขายถูกๆนะครับไร่ละไม่ถึงแสนนะครับ ไร่ละ 90,000 บาทแค่นั้นเอง ท่านใดสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดเดินทางมาดูที่ดินของเราได้นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ